คุณลูกค้าค่ะสวัสดีค่ะ คุณลูกค้าตอนนี้จอมอยู่ที่บ้านสวนของ14รังสิตนครนายกค่ะ วันนี้จอมเปลี่ยนบรรยากาศมารายงานที่ดินกับคุณลูกค้าขอเป็นลักษณะแนวนั่งชิลๆค่ะคุณลูกค้า ตอนนี้จอมอยู่ที่กระท่อมไม้ไผ่เป็นแปลงของคุณลูกค้าที่ท่านซื้อแล้วค่ะ ที่ดินของเราดีงามตรงที่ว่าช่วงระหว่างผ่อนก็คือเข้ามาใช้ประโยชน์บนแปลงที่ดินแบบนี้ได้ค่ะนะคะ พิกัดนี้คือบ้านสวนของ14รังสิตนครนายกค่ะคุณลูกค้าค่ะ ตอนนี้จอมอยากจะมาบอกข่าวเล่าเรื่องกับคุณลูกค้าแบบนี้ค่ะว่า ณตอนนี้กรกฎาคม65เนี่ยเรายังมีโปรโมชั่นผ่อนได้ไร้ดอก เนื่องจากว่าเราต่อโปรให้คุณลูกค้ามาจากเดือนที่แล้วค่ะคุณลูกค้าเพราะว่ามีหลายท่านที่เข้ามาจองไม่ทันนะเดือนนี้ค่ะคุณลูกค้าค่ะเดือนนี้เรายังมีโปรโมชั่นที่ดินผ่อนได้ไร้ดอก แต่ว่าจอมอยากจะเน้นให้คุณลูกค้าต้องรีบด่วนนิดนึงค่ะเนื่องจากว่าอีกไม่กี่วันจะสิ้นเดือนแล้ว หลังจากที่เราต่อโปรก็คือจะสิ้นสุดวันที่ 31 กรกฎาคม65ค่ะคุณลูกค้าค่ะ ที่ดินของเราเป็นที่ดินแนวบ้านสวนแนวสวนเกษตรอยู่หลายที่เนาะคุณลูกค้าเนาะแล้วก็ที่คุณลูกค้ายังผ่อนได้ไร้ดอกมีอีกประมาณ5-6 โครงการเดี๋ยวจอมไล่เรียงคุณลูกค้าเนาะก็จะมีตรงคลอง8หลังตลาดนัดคลอง8เป็นที่ดินผังสีม่วงสีชมพูทำโกดังทำโรงงานได้ อันนั้นก็ผ่อนได้ไร้ดอก แล้วก็ที่ดินคลอง10หนองเสือเรามี2ทำเลก็คือเป็นช่วงสะพานเขียวตรงกมที่ 2.5 ก็เป็นที่ดินแนวสวนเกษตร แล้วก็บ้านสวนคลอง10กมที่ 5.5 นะคะคุณลูกค้าค่ะก็เป็นแปลงขนาด 62.5 ตารางวา แล้วก็ตรงนี้ค่ะคุณลูกค้าค่ะบ้านสวนคลอง14รังสิตนครนายกของเราก็มีแปลงตั้งแต่ 51 ตารางวากระทั่งถึงไร่กว่าๆคุณลูกค้าสดได้ผ่อนได้ดีงามมาก และอีกหนึ่งที่ก็คือว่าตรงสวนเกษตรคลอง11อยู่เลยวัดป่าคลอง11ขึ้นไปแปลงสุดท้ายค่ะคุณลูกค้าค่ะขนาด 205 ตารางวา สรุปว่าที่ดินของเราเป็นที่ดินแนวสวนเกษตรอีก 4-5 แปลงที่คุณลูกค้าสามารถสดได้ผ่อนได้เนาะแล้วก็คือที่มีโปรโมชั่นอยู่ก็มีอีกพิกัดหนึ่งก็คือว่าตรงคลอง 12 คือติดน้ำเลยค่ะคุณลูกค้าค่ะคลอง 12 นี่ติดคลอง 12 เลยก็คือ คุณลูกค้าสามารถผ่อนได้ไร้ดอกช่วงนี้เรายังมีโปรโมชั่นที่ดินผ่อนได้ไร้ดอกอีก 6 โครงการค่ะคุณลูกค้าค่ะ คุณลูกค้าจองเดือนนี้จองกรกฎาคม65นะคะคุณลูกค้าแล้วก็ผ่อนชิวๆไปถึงธันวา65 ฟรีดอกเบี้ยค่ะนะคะ คุณลูกค้าค่ะ ของเราดีงามตรงที่ว่าช่วงระหว่างผ่อนคุณลูกค้าเข้าใช้ประโยชน์บนแปลงที่ดินได้เลยค่ะคุณลูกค้าเนาะคุณลูกค้าสามารถรีบติดต่อกับจอมเข้ามาด่วนๆได้ค่ะไม่ว่าจะเป็นคลอง10คลอง8หรือว่าคลอง14ที่จอมนั่งชิวๆอยู่ตรงนี้ คุณลูกค้าสามารถผ่อนได้ไร้ดอก จับจองกรกฎาคม65แล้วก็ฟรีดอกเบี้ยถึงธันวา65ค่ะคุณลูกค้าค่ะเนาะดีงามมากของเราเงื่อนไขง่ายนะ คุณลูกค้าสามารถนัดจอมเข้ามาด่วนๆนะคะ หรือว่าสอบถามข้อมูลเข้ามาโดยตรงเลยค่ะนัดจอมมาสบายใจ 062-157-4449 ย้ำค่ะคุณลูกค้าที่รักค่ะ 062-157-4449 ดีงามมากค่ะ ขอบคุณมากคุณลูกค้าที่รักค่ะ สวัสดีค่ะ